ที่จะได้ตื่นมาดูบรรยากาศยามเช้า ว่าอากาศจะสดชื่นแค่ไหนนะครับ และวันนี้จะเป็นวันแรกที่จะทำให้นักเรียนเปลี่ยนใจหันมาตื่นเช้าแล้วก็รักการเล่นกีฬามากขึ้นนะวันนี้เราจะมีท่าน ผู้บัญชาการนะครับบชลสองนะครับพลตรีมารุตแสดงตัวนะครับแล้วก็รับบัตรนะครับ รับบัตรไป แล้วเอกสารมีนะครับเอกสารกรอกเสร็จแล้วให้เอามาไว้ในตรงนี้ ได้เลยนะฮะ นักเรียนใบประวัติหมดแล้วให้นักเรียนเอาบัตรวิ่งนะครับเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราใช้วิธีเดินเอานะเดินเอาไม่ใช่ว่าบังคับว่าทุกคนจะต้องวิ่งเป็นการเดินวิ่งการวิ่งนะครับในนามร่วม
เอาไปลงเยอะๆเด้อลงยาวๆใช่ไหม้
ได ห่วงเมียเราสัมภาษณ์หน่อยดิยืนตรงนี้
ที่ดีนะครับเป็นกิจกรรมที่
สัมภาษณ์ตรงไหนตรงป้าย
ตรงนี้อ่าตรงนี้อ่าเป็นไงบ้าง
ถวาย ในหลวง
อ๋อรู้สึก ฮึกเหิมครับนานๆจะได้ออกมาฟิตเช้าๆอย่างนี้ปกติผมไม่ใช่คนตื่นเช้า
ขณะนี้ นะครับ
อันนี้เพื่อสถาบันเพื่อ RAJSIMA
ก็มีผู้ใหญ่ นะครับก็คือท่าน
จำเป็นต้องทำเพื่อพ่อเพราะวิ่งเพื่อพ่อ
พลตรีบรรลุเจริญ ท่านผู้บัญชาการ
อ๋อ
อยากให้คนที่ทะเลาะกันอยู่เลิกทะเลาะกันซะครับเบื่อมาก
<laughs> ดูหน่อยครอบครัวเขาเห็นไหม
นาย
ห่วงเมียจริงๆไอ้เจ้านี่น่ะ
ไทย ฝั่งอ้อมกลาง
เห็นไหม
แล้วก็ท่านนายกอบตนะครับ หนองไผ่ล้อท่านไพบูลย์พฤกษนาเวศนะครับก็ได้มาให้กำลังใจนะครับมาร่วมนะครับ
โอเค ถ่ายแต่เมียนะเนี่ย ประจำเลยเนี่ยโชคเนี่ย
ในการเดินวิ่งการกุศล
ถ่ายแต่เมียอย่างนั้นน่ะ
ก็ใช้
อ๋อ
ลากันนะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะ
ต้องต้องให้คนดังประจำรุ่น
อ๋อเนี่ยคนดังประจำรุ่นเนี่ยคนถือธงคนโบกธง
เก่านั้นมาใหญ่ที่เก่านั้นมาใหญ่
เออฮะ
ธงทองโรงเรียนเจริญมาใหญ่
เนี่ยเอาหลายมุมเลยเอาหลายมุมด้วยนะ
หลายเวอร์ชัน
นะฮะเดี๋ยวเอานินทาหน่อย นินทาหน่อยว่าไงคู่นี้เป็นไงมั่ง
ถ่ายหลายเวอร์ชัน
เหรอ
เพราะว่าเปลี่ยนรูปประจำตัววันละสิบรูป
โอ้ครับ
นะครับคุณครูสอบถามมาถึงแล้วเหมือนเวทีที่เอาไปจับสลากวันนี้เรามีสลากร้อยกว่าชิ้นนะครับจับสลากถ้าจับได้เจ้าตัวไม่อยู่ถือว่าโมฆะนะครับสำหรับ รายการกิจกรรมนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ นักวิ่งนะครับนักวิ่งที่ วิ่งประจำนะครับขออย่า ขอตำรวจด้านหน้า ส่วนนักเรียน RAJSIMA ใหญ่ก็ตื่นแล้วนะครับนอนก็หลับเล่น เรื่อง
โอเคเออเป็นไงครับมาเป็นไงบ้างตอนนี้
เช้าวันนี้
เดี๋ยว
วิ่ง สุดครับ
โอเค
รหัสหนึ่งรหัสหนึ่งค่ะรหัสหนึ่ง รหัสสองคนที่สามค่ะรหัสสองคนที่สาม รหัสหนึ่งคนที่สาม จบไปยัง อ่ะจบหมดเดี๋ยวผู้หญิงอันเนี้ยเดี๋ยวผู้หญิง เดี๋ยวผู้หญิงอันเนี้ยผู้หญิง
อ่ามาถึงตอนไหนครับ
เดี๋ยวมาถึง
อ๋อเลยฮะ
ถึงเนี่ยอุ้ยเหนื่อยมากเลย
ตอนนี้เขากำลังรอผู้หญิงอยู่เข้าวิน อ่าได้ครับโอเค โอเคนั่นเนี่ยถือว่าเข้าวินแล้วนั่นแหละนะ อ่า
เก่งมากดีจงจะมี
อ่า
จับรางวัลด้วยนะครับ
จับรางวัลอันนี้เหรอ
เก็บไว้ครับเก็บไว้ในงานครับ หยิบเลยหยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลยนะครับหยิบเลยถั่วต้มก็มีนอนนอนนอนไปกินเลยครับ
มอเตอร์ไซค์มาแทรกตรงไหนนี่
วิ่งมือชีพ ได้เลยครับอ่าเปลือกทิ้งให้ดีนะอ่า
โอ้โห
เฮ้ยมึงต้องมาเรียกหน่อยนะ ไม่เรียกไม่ได้แล้วเชิญครับเชิญเชิญครับกินยาวิเศษก่อนนู่นนี่ถั่วก็มี
คนนี้ต้องลูกใหญ่หน่อย
ใช่รักดีกินถั่ว รัก รักดีกินกล้วยนี่อ้าวกินก่อนครับกินก่อนกินก่อนนั่นกินก่อนนะครับกินก่อนนะอาหารเบาๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปตามหนักๆ
กล้วยถั่ว
อ้าวถั่วอยู่ทางนู้นถั่วต้มอยู่ทางนู้นกินก่อนนะครับกินก่อนเลยนะครับโดบก่อนโดบก่อน อ่าโดบก่อนหนึ่งกล้วยกับถั่วอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปกินนม อ่าหยิบเลยครับ
อ้าวเจ๊จ๋ายกมือหน่อย ถึงแล้วถึงแล้ว
นั่งรถมาครับ เอาไอ้เลิศเอ้ย โอ้ คนแรก ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายนานแล้ว
อ่านะ
ดูนี่เด็กกินกล้วยเลย
โอ้โหเหรอ
อ่ากล้วยกล้วยกล้วย
เจ็ดแปดเข้าวินแค่คนเดียว
อ้าวเหลืออีกสองคนไปไหนครับ
ยังหาไม่เห็นสงสัยสลบอยู่แถวจ่าดำ
เมียตามหาอยู่
โอ้เมียตามหายังยังไม่มาใช่ไหม
ถึงยังบอกว่าอยู่ตรงอะไรหน้ารถอะไรหน้ารถพยาบาล
นี่รถพยาบาลนี่โอเค
ไหนเรารถพยาบาลมาถึงแล้วคันนึงแกยังไม่ถึงเลย
โอ้โห
เนี่ยเอาเอารถกันค่ายเลยเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว โอ้ โห
เหนื่อยมาก
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ชนน สาใหม่ครับ นายชนนครับ เหลาใหม่ครับชนนเหลาใหม่ เบอร์โทรศัพท์ครับ เก้าเจ็ดเจ็ดสามถูกต้องครับ ครับ
ได้รางวัลที่อะไรครับเนี่ย ที่สองนะฮะอ๋อนี่ที่หนึ่ง
ชนะการสุวรรณมโนครับนายชนะการสุวรรณมโนขอขอบคุณท่านนายกนะครับนายกสมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาพลตรีมารุนะครับที่ทำให้มีวันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็หน่วยงานในทหารทุกท่านนะครับ
เออ
โอ้ได้แล้วครับ ได้ทั้งข้าวต้มได้ทั้งร่มเลยคุณพิสมัยสิทธิสงวนวงศ์ครับคุณพิสมัยสิทธิสงวนวงศ์อยู่ไหม
ก็ไอ้พวกเทพชุดหัวบอกกันตลอด
เราจะเรียนเชิญนะครับ
มันจะรอดักรอหัวมันเดินเป็นสองรุ่นมันเดิน
ก็เรา
มันเดินสองรุ่นแบบ
ปล่อยมาพร้อมกัน
เรียกภายในหนึ่งนาทีก็
แท็บเล็ตนะครับ นี่นะครับแท็บเล็ตนะครับนี่ครับดูนะครับยี่ห้อนี้นะครับเล่นได้นะครับเล่นเกมได้แต่มีนะครับมีนะครับรอเดี๋ยวนะครับรอเดี๋ยว
มูลค่าสองหมื่นกว่าบาท
มีแท็บเล็ตนะครับ โอ้โหจักรยานมีแท็บเล็ตมีนะครับอีกหกรางวัลนะครับจักรยานหกเครื่องนะครับหกคัน
จักรยานหกคันนะครับ
ครับจักรยานหกคันแท็บเล็ต
สองล้อนะครับสิบสองล้อ
แท็บเล็ตหกคันนะครับจักรยานหกเครื่องนะครับเรามีแจก ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านนะครับนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
นักเรียนบางคนอาจจะสงสัย